สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่ในช่องเซล่าคันไทเองค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยก็มาอยู่กันอีกแล้วในเกม Roblox นะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเลยนะคะเกม Roblox วันนี้นะคะเราจะมาเล่น Roblox แมพกระโดดแมปอันนี้เลยนะ นี่ภาพขึ้นไปตรงนี้นะคะ เดี๋ยวชื่อแมปเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนะคะ เรือทิ้งได้หรือเปล่าเนี่ยโอ๊ยตกแล้วโอ๊ยทำไมเริ่มมาต้องตกทุกทีเลยทุกคนอ้าว What <laughs> อยู่ดีก็เกิดมาตรงนี้เฉยเลย ไม่เป็นไร ไปต่อดีกว่า ทุกคนเราคิดว่าด่านนี้ง่ายมากเพราะเราผ่านมานานเรียกไว้ว่าชำนาญ <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำนะคะ ทุกคนตกเรามีวิธีนี่ค่ะทุกคนดูนี่นะอ้าวผิดนี่ค่ะทุกคน3 2 1 3 2 1เดินเลยค่ะ <gasps> เป็นไงคะทุกคนวิธีเราจะไปสีชมพูนะเราคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้หลอกใช่เขาไม่ได้หลอกจริงค่ะ แต่เราเนี่ยหลอกตัวเอง ถ้าไปสีชมพูไม่ได้ไปสีม่วงนะคะทุกคนไปเลยจ้าเราจะไปสีอะไรดีเธอไปก่อนเลยแม่หัวทอง ไปที่ไหนทุกคนเราจะลองให้เธอดูไปก่อนละกัน ไปสีอะไรสิบอกฉันสิไม่เดินด้วยไปก็ได้เฮ้ยทุกคนถ้าเราไปรอนางนี่นางก็แบบไม่รอเราเหมือนกันโดดไปต่อ อันนี้ก็ด่านง่ายๆนะคะ ทุกคนแบบเบเบเลยนะคะ ทุกคนง่ายแบบง่ายมาก โดดไปต่อนะคะ ลูกกลมๆเหมือนหิมะที่เป็นเลโก้อันนี้เป็นด่านสีขาวแล้วเนี่ยไม่เห็นมีแต่สีขาวไม่เห็นมีสีอื่นปนเลยนี่ทุกคนโดดอ้ายตายอีกแล้วค่ะทุกคนเสียงมันดังไหมอะทุกคนถ้าเสียงไม่ดังก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเราใช้ไมค์นะคะหูฟังอะ <laughs> เดินไปต่ออ๋อทำไมด่านนี้มันยากแปลกๆอะทุกโอ้ยมันยากจังทุกคนรู้สึกมันยากมากเลยเนาะมันไม่มีระยะภาพมันจะได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปได้ไม่ได้เราจะโดดไปไม่ถึงนะคะโอ้ยโดดได้เฉยอะทุกคนดีใจอะ <laughs> เดี๋ยวไปต่อด่านนี้ก็เป็นด่านเส้นง่ายๆนะคะทุกคนไหนทุกคนมีใครอยู่หมู่บ้านซิลินทาวบ้างค่ะเราก็อยู่ซิลินทาวเหมือนกันนะตกเวลาทุกคนแต่พูดแต่ไม่ดูเกมเลยโมโหแล้วนะเนี่ยตกบ่อยเกินตกบ่อยเกิน นี่นะคะทุกคนเดินไปเลยจ้ากระโดดด้วย คนด่านนี้ง่ายมากนะคะ มันจะให้เรากระโดดอะนี่ด่านนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะ ทุกคนคือแต่ด่านนี้ผ่านมาคือง่ายมาก โอ้ยจะตายไหมเนี่ย ทุกคนว่าเราจะทำขนมรังนกขายดีไหมคะทุกคน เราว่าเราจะขายหมู่บ้านนะคะ ทุกคนแต่ไม่ได้ขายแบบเดินขายนะ จะขายในหมู่บ้านที่เขามีของกินเยอะมีใครเข้าบ้าง แต่คนที่ไม่ได้อยู่บ้านจะไม่ได้เข้านะคะ โดดต่อเจนจะเอ้ยทุกคนรู้ว่าใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วจริงๆใช่ไหมทุกคน โอเค มันยังไม่จบ ทุกคนตัดสีลุงก็มาถึงนะคะ ทุกคนแบบตัดกันสีขาวเลยเนาะ เราว่าเย็นนี้หรือคืนนี้จะทำสลาม2สีหรือไม่ก็3สีนะคะ แต่เราเวลาว่าจะทำสีอะไร แต่ก็ไม่รู้สิเดี๋ยวสุ่มเอานะคะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เอ้ยสนุกอะทุกคนเดี๋ยวดูนี่นะคะ เราจะโดดไป เอ้ยทุกคนทำได้ปะเรารู้สึกดีใจอะแต่ว่าไม่เล่นแล้วจะรีบโดดไป มีใครชอบเล่นด่านกระโดดบ้างคะเราอะชอบเล่นนะคะ แต่บางทีมันยากไปเราก็แบบไม่ชอบ <laughs> เป็นเหมือนกันไหมทุกคนยากไปก็ไม่เล่น ง่ายไปง่ายต้องง่ายถึงเล่น อ้าวเดินไม่ได้เหรอทุกคนนึกว่าเดินได้ ทุกคนเห็นด่านกระโดดแบบนี้ไหมมันแมวตัวนี้มันเหมือนแมวที่แบบมัน ออกมานะคะแล้วก็แบบเป็นสีรุ้งแล้วมันก็ปิ้วไปดาวอังคารแล้ว ทุกคนเราว่าอันนี้จบปะจบปะ จบไหมอะทุกคนต้องจบเหรอ ไม่จบนะคะเฮ้ยด่านลูกสีนี้เป็นสีรุ้งอะทุกคนน่ารักมากเลยค่ะโอ้ยแมวบักแล้วนะ โอ้โหเกือบตกเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้เราจะลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็คลิปก่อนหน้านี้นะคะมีคนดูเยอะมากเลยค่ะขอบคุณคนที่เข้ามาดูด้วยนะ เดินต่อไป เราคิดว่า <laughs> เราจะโดดต่อไปทุกคนด่างของเราคิดว่าเดินได้ใช่ปะเดินได้ไหมอะ โอเคเดินได้แต่ว่าตกเอง ไม่เป็นไรค่ะลองใหม่จ้า3 2 1เอ้ยจะตกทุกคนทำไมมันถึงตกล่ะในเมื่อตัวเราก็ใหญ่นะ แต่เราเนี่ยสร้างตัวขึ้นมาเองเลยทุกคนตัวใหญ่มากเลยตอนนั้นเล่นแมปอะไรก็ไม่รู้มันต้องให้ตัวใหญ่เราก็เลยไปปรับตัวมาแล้วก็ลืมปรับคืนด้วย ทุกคนทำไมมันเล่นไม่ได้อ่ะโห ตายเลี้ยวโดดปกติดีกว่านะคะทุกคน แต่อยากลองอ่ะ อยากลองโดดปกตินะ ว่าทำไมมีคนทักมาบ่อยจุง ถ้าใครรำคาญก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแต่มันไม่มีเสียงอ่ะไม่รู้ทำไม เฮ้ยทุกคนเราใกล้ผ่านด่านนี้แล้วเย่เย่เย่ โอ้ด่านนี้สวยมาก แต่ก็ตายมากนะคะ เราจะผ่านด่านทุกด่านไปให้ได้ค่ะ เราเนี่ยจะไม่เล่นแมปที่มันยาวเกินไปนะคะ เกิน10 นาทีนี่เราก็ ไม่ไหวนะคะ พากย์เสียงอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าตอนเวลาเราถ่ายคลิปเนี่ยมันก็จะไม่มีเสียงเข้ามาให้เรา ด่านกล้วยนี่ก็ โอ้โห ทุกคนยังไม่ทันได้บอกเลยอะ <laughs> ไหนขอเสียงหัวเราะสิ โอเคนะคะทุกคน เมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะไหมคะ อันนี้เป็นหัวเราะจากเอฟเฟกต์นะคะ คลิปหน้าก็ไม่สอนหรอกนะคะทุกคน เพราะว่าเราคือคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำเป็นนะคะ ทำไม่เป็นยังไงเดี๋ยวก็จะสอนนะคะ ทุกคนว่าเราทำคลิปตลกตลกดีไหมคะ เราไม่อยากทำคลิปแบบเศร้าๆแบบตาม ดือนะคะทุกคน มันจะเศร้าเกินไป แล้วก็ร้องไห้ ออกมานะคะทุกคน โอ้ด่านดอกไม้นี่ก็สวยเหมือนพรมเลยทุกคนลองมองดีๆ เหมือนเราจะใกล้จบแล้วใช่ไหมอะทุกคน ทุกคนว่าเหมือนเราเปล่า เอ๊ะเอ๊ะสีแบบนี้จบหรือเปล่าวะ โอ้ my god จบนะคะทุกคน ไปค่ะทุกคน ทุกคนทำไมมันโดดไม่ได้อะไหนบอกเขามันจะโดดไม่ได้แล้วมันก็จะมีผมสีลุงไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรเข้าบ้าน <laughs> ขอเสียงหัวเราะอีกหนึ่งแมตช์จัดมา คือมันต้องหัวเราะแล้วอ่ะทุกคนดูดิ ตายสักสองมีอะไรไหมเปล่า อ้าวอุตส่าห์ขึ้นมา ไม่มีอะไรให้ฉันอีกแล้วไม่เป็นไรค่ะทุกคน รู้สึกว่าไฟนี้มันจะเหยียบได้หรือเปล่า รู้สิ โดดต่อ ทุกคนมันต้องขึ้นยังไงอ่ะ มีใครรู้ไหมอ่ะ เราพยายามพูดให้ทุกคนได้ยินสุดแล้วนะคะทุกคน หรือว่าไฟอันแดงน่าจะเหยียบได้ เหยียบได้ไหมอ่ะ ไม่ได้เหยียบเดินไปเลย <laughs> มันจะสูงเท่าไหนเนี่ย โดดต่อไปเลยจ้ะตามจริงอันนี้ก็เราจะขึ้นไปเอาผมอ่ะ ผมที่มันอยู่หน้าคลิปอะทุกคน เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ก่อนเข้าแมปจะมีให้ดูอยู่เด้อ เมื่อไหร่จะสิ้นสุดสักทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันจ้ะ คนเหมือนจะเริ่มใกล้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบพากย์เสียงจนมือชาไปเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนมันจะถึงไหมเนี่ยโอ้น้อง แต่เขาสร้างแมปมาดีมากเลยอ่ะ สวยมากเลยทุกคน อะไรเนี่ย ไม่เดินไม่ได้อ๋อ เมื่อกี้มันชอบเป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเดินไม่ได้เลย เราเนี่ยไปถามอิมมานะคะ ช่อง มีริคุ ริคุ โอ้ยนี่ไงทุกคนว่าแบบทำคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่ดีไหม แต่คิดว่าน่าจะดีนะเขาได้ คนดูเยอะมากเลย โอ้ยทุกคนสนุกมากเลย ทุกคนแจ่มอะแจ๋วมากเลย เสียงรถจะดังนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเทปูนมานะ ไม่ใช่รถเก็บขยะนะคะพวกเธอ เราจะทำให้เร็วกว่าทุกคนไปเลยจ้าไม่ไม่ไม่เราไม่อยาก